พระกิตติคุณยอห์นบทที่สิบสองนะครับ ในข้อที่ยี่สิบแปด ข้าแต่พระบิดาเป็นคำอธิษฐาน เป็นคำร้องทูลต่อพระบิดาที่พระเยซูทรงร้องทูล ในข้อที่ยี่สิบ นะครับ ข้อที่ยี่สิบนั่นก็คือว่า สาวก ฟิลิป นะครับ ฟิลิปนี้ได้มา พูดกราบทูลพระอาจารย์ในข้อที่ยี่สิบสอง กราบทูลเรื่องอะไรครับเรื่องคนกรีก คนต่างประเทศ คนที่ไม่ใช่ชนชาติอิสราเอลคือคนกรีก เขาปรารถนา อยากเห็นพระเยซูคริสต์เจ้า เขามีความเชื่อเขามีความศรัทธา อยากจะพบอยากจะเห็นพระเมสสิยาพระเยซูคริสต์เจ้า ช่วงนี้เป็นช่วง ระยะเวลาสุดท้าย ในช่วงปีที่สาม ที่พระเยซูจะถูกอายัดและถูกตรึงบนกางเขน นะครับ ฟิลิปกับแอนดรู มาทูลพระเยซูพระเยซูตอบว่าไงข้อที่ยี่สิบสาม ถึงเวลาแล้วที่บุตรมนุษย์จะได้รับพระเกียรติพระสิริ ยี่สิบสี่เราบอกความจริงแก่ท่านว่าถ้าเมล็ดข้าวสาลีไม่ได้ตกลงไปในดินและตายไปก็จะคงอยู่เพียงเมล็ดเดียว แต่ถ้าตายแล้วก็จะเกิดผลให้มีเมล็ดอื่นๆมากมาย ผู้ที่รักชีวิตจะสูญเสียชีวิตส่วนผู้ที่ชังชีวิตของตนในโลกนี้ก็จะรักษาชีวิตไว้และมีชีวิตนิรันดร์ ยี่สิบหกผู้ที่รับใช้เราต้องตามเรามา และเราอยู่ที่ไหนผู้รับใช้ของเราจะอยู่ที่นั่นด้วยอาเมนพระบิดาของเราจะให้เกียรติแก่ผู้ที่รับใช้เรา อาเมน ขอบพระคุณพระเจ้าพระเจ้าทรงประทานพระเกียรติของพระองค์แด่พี่น้อง ท่านเป็นคนของพระเจ้าท่านเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าทั้งพี่จำนองทั้งคุณเก๋ทั้งคุณสายชาญ พระเจ้าประทาน เกียรติให้กับผู้รับใช้ของพระองค์ ให้เราเข้าใจตรงนี้ แล้วนี่เป็นเรื่องหัวใจสำคัญนะครับ ที่พระเยซูทรงตรัสความจริง เมล็ดข้าวสาลี ที่ตกไปที่ดิน แล้วตาย เพียงแค่เมล็ดเดียว ก็จะให้เกิดผล มีเมล็ดอื่นๆมากมาย เอเมน พี่น้องรู้ไหมว่า การปลูกข้าวการทำนาปลูกข้าวเนี่ย ต้นข้าวเนี่ยมันงอกมาจากเมล็ดเมล็ดเดียวนะ นะครับ เมล็ดเดียวเมล็ดเล็กๆเนี่ย และเมื่อต้นข้าวนี้ออกรวงข้าวหูออกรวงข้าวนี่ ออกผลออกรวงข้าวเยอะเลยนะรวงยาวจนต้นข้าวต้องโน้ม เพราะว่าน้ำหนักของรวงข้าว อยากจะชี้ให้พี่น้องสังเกตนึกเห็นภาพความจริง รวงข้าวที่ต้นข้าว เกิดผล รวงข้าวนั้นยาว เม็ดยาวแล้วเป็นรวงข้าว นี่จากเมล็ดเดียวนะ เอเมน สรรเสริญพระเจ้า เปาโลอัครทูตได้กล่าวว่าพระเจ้าทรงทำให้เกิดผล มนุษย์ไม่สามารถทำให้เกิดผลแต่ว่าเป็น ภารกิจ ที่พระเจ้าทรงทำงานให้เกิดผล อาเมน พระคัมภีร์สอนเราเรื่องการเกิดผล เกิดผลสามสิบเท่าบ้าง เกิดผลหกสิบเท่าบ้าง เกิดผลร้อยเท่าอาเมน ไม่ว่าเราจะเกิดผลสามสิบเท่าไม่ได้เกิดผลร้อยเท่าเราก็ต้องที่จะถวายพระเกียรติพระเจ้า ถวายการสรรเสริญพระเจ้า อย่าไปเปรียบเทียบ และเป็น อากัปกิริยาของเนื้อหนังเพราะว่าศัตรู จ้องที่จะก่อกวน และให้ ที่จะ สู้รบขัดแย้งโกรธเกลียดเคืองกัน ซึ่งเป็นกิจการของเนื้อหนัง เพราะฉะนั้นเราต้องเข้าใจเรื่องนี้นะครับ นี่คือเรื่องที่เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องและสำคัญ นะครับข้อที่ยี่สิบเจ็ด พระเยซูนี่ตอนนี้พระเยซูกำลัง อยู่ใน สาระสำคัญคือเรื่องคนกรีก คนต่างประเทศอยากพบ พระผู้ช่วยให้รอดอยากพบ องค์พระผู้เป็นเจ้าอยากพบพระเมสสิยา และพระเยซูตรัสเรื่องนี้ นะครับยี่สิบเจ็ดขณะนี้จิตใจของเราเป็นทุกข์และเราจะว่าอย่างไร จะว่าข้าแต่พระบิดาขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากยามนี้ไปเถิดอย่างนั้นหรือไม่เลยเพราะเรามาถึงยามนี้ก็เพื่อเหตุนี้ หมายถึงอะไรหมายถึงที่พระเยซูคริสต์เจ้า จะถูกตรึงที่กางเขน พระเยซูคริสต์เจ้าทรงทราบล่วงหน้าทรงรู้ล่วงหน้า นะครับ พระเจ้าพระบิดา ได้ แจ้งบอกได้สำแดงสุภนิมิต พระเจ้าได้สนทนากับพระบุตร พระเจ้า พระเยซูคริสต์ประจักษ์แจ้งชัดเจน ล้านเปอร์เซ็นต์ ว่าการที่พระองค์ มาบังเกิดในโลกนี้เพื่อไปที่ไม้กางเขน ถูกตรึงที่นั่น พระเยซูคริสต์จะจะเป็นพันธสัญญาใหม่ นิรันดร์สำเร็จ ที่พระเจ้าได้ตรัสไว้ใน พันธสัญญาเดิม ในเยเรมี ในเอ่อ เอเสเคียล นะครับ เพราะฉะนั้นข้อที่ยี่สิบเจ็ดนี่ คำตรัสของพระเยซูคริสต์เจ้าขณะนี้จิตใจของเราเป็นทุกข์และเราจะว่าอย่างไร จะว่าข้าแต่พระบิดาขอทรงช่วยข้าพระองค์ให้พ้นจากยามนี้ไปเถิดอย่างนั้นหรือ ไม่เลย เพราะเรามาถึงยามนี้ก็เพื่อเหตุนั้น เอเมน นี่คือตรงกับที่พระเจ้าได้ประกาศบอก ก่อนที่พระองค์จะเสด็จสู่สวรรค์ถูกรับไปพระเจ้าได้ประกาศบอกว่าจงประกาศสุดปลายแผ่นดินโลก นี่คือพระประสงค์ของพระเจ้าต้องการให้คนทั้งโลกนี้ ได้รับการอภัยยกโทษบาปผิด ได้รับข่าวประเสริฐได้รับ ความจริงแท้ความหมายแท้ที่พระเยซูถูกตรึงที่ไม้กางเขน อาเมน เพราะฉะนั้นในพระธรรมจดหมายเปโตรที่บอกว่าพระเจ้าพระบิดาอดทนรอคอยนานเพราะว่าต้องการให้คนบาปกลับใจใหม่ อันนี้สำคัญนะครับ ข้อที่ยี่สิบเจ็ดนี้เกี่ยวเนื่องเกี่ยวข้องกับชาวกรีกเพราะว่าชาวกรีกเป็นคนต่างประเทศเป็นคนต่างด้าวไม่ใช่คนอิสราเอล ไม่ใช่เชื้อสายพงพันธุ์ของอับราฮัม นี่เป็นพระประสงค์ของพระเจ้ายอห์นบทสามข้าแต่พระบิดา ขอทรงทำให้พระนามของพระองค์ ได้รับพระเกียรติสิริ แล้วมีพระสุรเสียงจากฟ้าสวรรค์ว่า นี่เป็นคำพูดของพระบิดานะครับ เราพระยาเวห์ได้ทำให้พระนามนั้นรับ พระเกียรติสิริแล้ว และจะทำให้พระนามนั้นรับพระเกียรติสิริอีก ยี่สิบเก้า ฝูงชนซึ่งอยู่ที่นั่น และได้ยินเสียงนี้ก็กล่าวว่าเกิดฟ้าร้อง คนอื่นๆพูดว่าทูตสวรรค์องค์หนึ่งพูดกับพระองค์ สามสิบพระเยซูตรัสว่าเสียงนี้เกิดขึ้นเพื่อประโยชน์ ของพวกท่านไม่ใช่เพื่อเรา สรรเสริญพระเจ้า ตรงนี้ ปลายข้อที่ยี่สิบแปดแล้วมีพระสุรเสียงจากฟ้าสวรรค์ว่า พระยาเวห์ พระบิดาได้ทำให้พระนามนั้น รับพระเกียรติสิริแล้ว พระนามนั้นคือพระนามพระเมสสิยาพระนามนั้นคือพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าพระนามนั้นคือพระนาม Jesus Christ พระนามนั้นคือบุตรมนุษย์พระนามนั้นคือพระเยซูคริสต์เจ้าพระนามนั้นคือพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เอเมน นี่คือ เนื้อ รากศัพท์ ความจริงแห่งพระวจนะของพระเจ้าเราได้ทำให้พระนามนั้น รับพระเกียรติสิริแล้ว และจะทำให้พระนามนั้นรับพระเกียรติสิริอีก และในพระธรรมตอนนี้ก็ได้บอกว่า ข้อที่สามสิบสี่ ข้อที่สามสิบสี่ พระคริสต์จะทรงดำรงนิรันดร์ ฝูงชน ได้พูด พวกข้าพเจ้าทราบจากหนังสือบทบัญญัติที่บอกว่าพระคริสต์พระเมสสิยาจะทรงดำรงนิรันดร์เหตุใด พระองค์คือพระเยซูจึงพูดว่าบุตรมนุษย์จะต้องถูกยกขึ้นใครคือบุตรมนุษย์ผู้นี้ พระเยซูบอกว่า เอ่อข้อที่สามสิบสอง แต่เมื่อพระเยซูถูกยกขึ้นจากแผ่นดินตรึงบนไม้กางเขน แล้วเราเราในที่นี้คือตรีเอกานุภาพ ทั้งพระบิดาทั้งพระบุตรทั้งพระวิญญาณบริสุทธิ์ แล้วพระเจ้า จะชักนำคนทั้งปวงมาหาพระองค์ เอเมน นะครับ และนี่คือ เอ่อที่ พระสุรเสียงมาจากฟ้าสวรรค์ ใน ปลายข้อที่ยี่สิบแปด พระสุรเสียงจากฟ้าสวรรค์ว่าพระเจ้าพระยาเวห์ ได้ทำให้พระนามนั้นคือพระนามพระเยซูคริสต์เจ้ารับพระเกียรติสิริแล้ว แล้วจะทำให้ พระนามนั้นคือพระนามพระเยซูคริสต์พระผู้ไถ่รับพระเกียรติสิริอีก อาเมน นี่คือความหมาย ในพระคัมภีร์ พระกิตติคุณสี่เล่ม ในสี่เล่มนี้ได้พูดถึง พระสุรเสียงในพระธรรมยอห์นบทสิบสองนี้ ที่เราได้พิจารณาพระวจนะของพระเจ้า ในพระธรรมยอห์นนี้ เป็น พระสุรเสียง สุดท้ายพระสุรเสียงประการที่สาม มีพระสุรเสียงสามครั้ง ในพระคัมภีร์พระกิตติคุณสี่เล่ม พระสุรเสียงครั้งแรกเมื่อพระเยซูคริสต์เจ้า ได้เชื่อฟังพระบิดาเจ้าและได้เสด็จไปหายอห์นผู้ให้บัพติศมายอห์นเดอะแบปติสต์ที่แม่น้ำจอร์แดน นี่เป็นพระสุรเสียงแรก มีความสำคัญมาก พระสุรเสียงครั้งแรกมีความสำคัญมากพระสุรเสียงครั้งที่สองพระสุรเสียงครั้งที่สามมีความสัมพันธ์และเกี่ยวเนื่องกัน พระสุรเสียงครั้งที่สองเกิดขึ้นตอนไหนครับ ตอนที่พระเยซูคริสต์ทรงจำแลงพระกาย พาสาวกสามคนเปโตรยอห์นยากอบไปที่ภูเขา แล้วพระองค์ พระกายพระองค์ได้ที่จะทรงพระสิริ เอ่อภาษาอังกฤษใช้คำว่า พระกายของพระองค์ได้สำแดง ความเป็นพระเจ้าสำแดงพระสิริของพระเจ้า แมทธิวบทที่สิบเจ็ดบอกว่าเมื่อพระเยซู เอ่อแปลงพระกายนั้นทรงจำแลงพระกายนั้นใบหน้าพระองค์เหมือนดวงอาทิตย์ เสื้อผ้า ที่พระองค์ทรงฉลองพระองค์นั้น สว่างเหมือนแสงอาทิตย์ นี่คือนี่คือความเป็นพระเจ้า ที่ที่พระองค์ทรง จำแลงพระกายนั้น การจำแลงพระกายนั้นเพื่อที่จะให้สาวก ได้ประจักษ์แจ้ง ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าแท้ สภาพของพระเยซูคริสต์เจ้าที่ ได้แปรเปลี่ยน ฉายพระสิริของพระเจ้านั้น ทำให้สาวกของพระองค์นั้นสามคนนั้น โดยเฉพาะเปโตรและเปโตรนี่ยกเรื่องนี้ มา เอ่อเขียนในสองเปโตรบทหนึ่ง เพื่อหนุนใจ พี่น้องคริสเตียน ทั้งหลาย แล้ว การที่มีพระสุรเสียง ครั้งที่สองนี่ ที่พระเยซู พระองค์ จำแลงพระกายเป็นสำแดงพระเจ้าแท้มีพระสุรเสียง พระสุรเสียงว่าไงครับท่านผู้นี้ เป็นบุตรที่รักของเรา ในมัทธิวบทที่สิบเจ็ดนะ เราชอบใจท่านมากจงเชื่อฟัง ท่านเถิด ครั้งแรกที่พระเยซูไปรับบัพติศมาในน้ำกับยอห์นเดอะแบปติสต์ พระสุรเสียงว่าไงครับ ยอห์นเดอะแบปติสต์ยอห์นผู้ให้พระเยซูรับบัพติศมาในน้ำได้ยินพระสุรเสียงมาจากฟ้าสวรรค์นะ แล้วเข้าใจว่า สาวกของยอห์น ได้ ภายหลังสาวกของยอห์นได้ติดตามพระเยซูเข้าใจว่าเห็นว่าสาวกของยอห์นเดอะแบปติสต์ ก็อยู่ในเหตุการณ์นั้นด้วย คงได้ยินพระสุรเสียงที่มาจากฟ้าสวรรค์นั้นด้วย พระสุรเสียงที่มาจากฟ้าสวรรค์เมื่อพระเยซูรับศีลบัพติศมาในน้ำจากยอห์นเดอะแบปติสต์พระสุรเสียงว่าไงครับท่านผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเรา เราชอบใจท่านมาก จบ แต่บนภูเขานั้นแมทธิวบทที่สิบเจ็ด พระสุรเสียงเพิ่มเติม จงเชื่อฟัง พระองค์เถิด ที่พระสุรเสียงมาจากฟ้าสวรรค์ ใน ที เอ็น ซี วี อมตะธรรมร่วมสมัยบอกว่าพระสุรเสียงนี้มาจากฟ้าสวรรค์ ในแมทธิวบทที่สามพระเยซูไปรับศีลบัพติศมาน้ำกับยอห์นเดอะแบปติสต์ พระคัมภีร์ก็ใช้คำว่าพระสุรเสียง มาจากฟ้าสวรรค์เพราะว่าฟ้าสวรรค์เปิดออกแล้วมีพระสุรเสียง แล้วมี เอ่อเครื่องหมายสำคัญ เป็นรูปนกพิราบ ที่ บินมาเหนือพระเยซูคริสต์และยอห์นเดอะแบปติสต์ ได้เห็น เครื่องหมายสำคัญนั้น และเราพบว่ายอห์นเดอะแบปติสต์ ได้รับพระวจนะจากพระเจ้าพระบิดา เพราะว่าพระเจ้าพระบิดาได้ แจ้งบอกผู้รับใช้ของพระองค์ ว่าจะมีพระองค์ผู้หนึ่ง ที่เป็นพระเมสสิยา ที่เป็นพระบุตรของพระเจ้า พระองค์จะเป็นพระเมสสโปดกเป็นลูกแกะของพระเจ้า ที่พระองค์ จะไถ่มนุษยชาติไถ่ชนชาติอิสราเอล พระองค์ผู้นั้นแหละ เมื่อรับศีลในน้ำแล้วบัพติศมาในน้ำแล้ว ยอห์นเจ้าจะเห็นเหตุการณ์เครื่องหมายสำคัญนี้ นั่นคือ เครื่องหมายสำคัญคือสันฐาน ที่ปรากฏ จากฟ้าสวรรค์นั้น จะเป็นสันฐานเหมือนนกพิราบ แล้วก็จะเหนืออยู่ พระองค์ ผู้นั้น พระเจ้าพระบิดาได้แจ้งบอกกับยอห์นเดอะบัพติสต์ เพราะฉะนั้น ในมัทธิวบทที่สาม ยอห์นเดอะแบปติสต์ได้กล่าว ไม่เห็นด้วย ได้กล่าวแจ้งกับพระเยซูคริสต์เจ้า นะครับ บอก พระองค์ เอ่อข้าพเจ้าต่างหาก ที่อยากจะขอรับบัพติศมา จากพระองค์ อ่า ยอห์นเดอะแบปติสต์ได้กราบทูลพระเยซูด้วย ใช่ไหมครับ เอ่อ ในมัทธิวบทสามข้อที่สิบเอ็ด อันนี้เป็นเหตุการณ์ครั้งแรก ที่มีพระสุรเสียงมาจากฟ้าสวรรค์ เป็นคำพูดของยอห์น ยอห์นพูดกับใครครับ พูดกับฟาริสี พูดกับ ผู้นำศาสนายูดาห์ เราให้บัพติศมาด้วยน้ำแก่พวกเจ้าแสดงถึงการกลับใจใหม่แต่ภายหลัง ยังมีผู้หนึ่งทรงฤทธิ์อำนาจยิ่งกว่าเราเสด็จมาเราไม่คู่ควรแม้จะ ถือฉลองพระบาทพระองค์ พระองค์ ทรงให้ท่านทั้งหลายรับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และด้วยไฟ พระองค์หมายถึงพระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์นี้หมายถึงพระเมสสิยา พระองค์ถือพลั่วอยู่ในพระหัตถ์พร้อมแล้ว และจะทรงเก็บกวาดลานนวดข้าว รวบรวมข้าวซึ่งเป็นของพระองค์ไว้ในยุ้งฉาง และเผาแกลบด้วยไฟที่ไม่รู้ดับ ต่อมาพระเยซูคริสต์ทรงรับบัพติศมาใน ยอห์น ที่แม่น้ำจอร์แดน ใกล้เยรูซาเล็ม สิบสี่ยอห์นพยายามทูลทัดทาน ข้าพระองค์ต่างหากข้าแต่พระเจ้า ข้าพระองค์ต่างหากที่ต้องขอรับบัพติศมาจากพระองค์ควรหรือที่พระองค์จะเสด็จมาหาข้าพระองค์ พระเยซูตรัสตอบข้อที่สิบห้า ขณะนี้ให้เป็นไปตามนั้นเถิด สมควรแล้วที่พวกเราจะทำเช่นนี้เพื่อให้ความชอบธรรมทุกประการสำเร็จครบถ้วน ข้อนี้สำคัญนะครับ ข้อนี้เป็น หัวใจสำคัญ สอนคริสตจักรสอนคริสตชนสอนคนของพระเจ้า สมควรอย่างยิ่ง ที่ท่านและข้าพเจ้า ควรทำให้ความชอบธรรม ของพระเจ้าสำเร็จครบถ้วนทุกประการ อาเมน ผมอ่านจากฉบับเวอร์ชันสองพันสิบเอ็ดนะครับ สรุปประเด็นสำคัญของเรื่องที่เราพูดอยู่นี้คือเรามีมหาปุโรหิตอย่างนี้ ผู้ประทับเบื้องขวาพระที่นั่งของพระเจ้าในสวรรค์ เป็นผู้ปฏิบัติกิจในสถานศักดิ์สิทธิ์และในพระพราแท้ ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงตั้งไว้ไม่ใช่มนุษย์ตั้งพระพราแท้นี้อยู่ในสวรรค์นะครับ ในวิวรณ์บทที่สี่ ก็ได้อธิบายการนมัสการสรรเสริญพระเจ้าในสวรรค์ นี่คือพระพราแท้นะครับ ในปลายข้อที่สอง บอกว่าพระพราแท้ที่องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงตั้งไว้ไม่ใช่มนุษย์ตั้ง ข้อสามเพราะว่ามหาปุโรหิตทุกคนได้รับการแต่งตั้งขึ้นเพื่อนำของถวายและเครื่องบูชามาถวายเพราะเหตุนี้มหาปุโรหิตผู้นี้จึงจำเป็นจะต้องมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดถวายด้วย ถ้าพระองค์ทรงอยู่ในโลกพระองค์ก็คงไม่ได้เป็นปุโรหิตเพราะซ้ำซ้อน นะครับเพราะว่าอาโรนปุโรหิตนั้นทำตามรูปแบบ นะครับ ซึ่ง รูปแบบนี้ชี้ถึงพระพราแท้ในสวรรคสถาน ที่พระเยซูคริสต์ทรงเป็นมหาปุโรหิตแท้นิรันดร์ นะครับ เพราะว่ามีปุโรหิตที่นำของมาถวายตามธรรมบัญญัติอยู่แล้วข้อห้าปุโรหิตเหล่านั้นปฏิบัติกิจในพระพา ที่เป็นแต่แบบจำลองข้อนี้ชัดเจน อธิบายชัดที่เป็นแบบจำลองและเงาของสิ่งที่อยู่ในสวรรค์ดังโมเสส เมื่อท่านจะตั้งพระพรานั้นพระเจ้าก็ตรัสสั่งว่าจงระวังที่จะทำทุกสิ่งตามแบบที่เราแจ้งแก่เจ้าทุก บนภูเขาแต่บัดนี้ พระเยซูทรงได้รับพันธกิจที่สูงส่งกว่าพวกเขาเช่นเดียวกับที่พระองค์ทรงเป็นคนกลางแห่งพันธสัญญาประเสริฐกว่าซึ่งตั้งอยู่บนพระสัญญาที่ประเสริฐกว่าเจ็ดเพราะว่าถ้าพันธสัญญาเดิมนั้นไม่มีข้อบกพร่องแล้วก็ไม่จำเป็นต้องมีพันธสัญญา ที่สองอีก พันธสัญญาที่สองเยเรมีย์สิบเอ็ด สามสิบเอ็ด สามสิบสองพระเจ้า ยาเวห์พระเจ้าพระบิดาตั้งพระทัย ตั้งพันธสัญญาใหม่นิรันดร์ โดยพระบุตรของพระองค์คือโดยพระเยซูคริสต์เจ้า และพระเจ้าจะจารึกพระวจนะคำคำตรัสของพระองค์จากพระโอษฐ์พระองค์จารึกไว้ที่แผ่นดวงใจมนุษย์คนของพระเจ้า จะประทานพระวิญญาณของพระองค์อยู่เหนือประชากรของพระองค์ทุกคน เอเมน ฝากพี่น้องบทที่แปดไปอ่านเพิ่มเติม แล้วขอพระเจ้าประทานพระพรแด่ท่านเพื่อท่านจะได้เข้าใจ เพราะฉะนั้น พระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์ ทรงเป็น พระเจ้าสูงสุดของคริสตจักรทรงเป็น ศีรษะของคริสตจักร พระองค์เป็นพระเกียรติพระองค์ทรงเป็นพระไอสวรรยานุภาพ ของคริสตจักรคริสตจักรที่เชื่อฟังคริสตจักรที่กระทำตามน้ำพระทัยของพระองค์